ถ้าคุณกำลังอยากทำคูมิโกะแต่ว่าไม่มีเวลาออกมาเรียนข้างนอกนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีคอร์สออนไลน์นะครับและเซ็ตเครื่องมือเบื้องต้นเนี่ยให้คุณสามารถซื้อไปทำเองชิวๆที่บ้านได้แล้วนะครับด้วยราคาเริ่มต้นที่แค่ สองพันเก้าร้อย บาทต่อเซตนะครับแล้วก็ชุด project kit ฟรี หนึ่ง ชุดนะครับซึ่งเจ้าชุด project kit นี้นะครับเราได้ทำการอัดคอร์สออนไลน์นะครับกับอาจารย์ตี้อย่างละเอียดเลยนะครับซึ่งจะสอนวิธีการขั้นตอนในการทำงานคูมิโกะเนี่ยแบบ step by step เลยนะครับมือใหม่ไม่ต้องมีพื้นฐานก็สามารถทำได้แน่นอนครับและเรายังมีโปรเจกต์ให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นลายที่ง่ายเหมาะกับผู้เริ่มต้น ต่อให้ไม่มีพื้นฐานงานไม้ก็สามารถทำได้ครับในเซ็ตเครื่องมือนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ที่จำเป็นทั้งหมดสำหรับการทำงานคูมิโกะเบื้องต้นนะครับซึ่งจะมีทั้งเลื่อยนะครับจิ๊กลบมุมนะครับจิ๊กตัดกาวนะครับน้ำมัน teak oil กระดาษทรายที่ไว้ใช้ขัดแต่งคูมิโกะและที่สำคัญเลยคือกบไสไม้นะครับซึ่งพิเศษมากๆเลยทางร้านเนี่ยเราจะทำการลับคมแล้วก็ set up กบไสไม้ตัวนี้ไปให้จากที่ร้านเลยนะครับคือคุณสามารถเปิดมาแล้วก็ใส่ไม้ได้เลยนะครับซึ่งปกติเนี่ยเวลาคุณซื้อกบคุณจะต้องซื้ออุปกรณ์ในการลับคมเองแล้วคุณต้องมาเรียนรู้วิธีการ set up กบเองว่าต้องทำยังไงนะครับแต่เนื่องจากว่าเราต้องการให้เซตเนี่ยมันเป็นเซตสำหรับผู้เริ่มต้นที่คุณสามารถเริ่มใช้งานได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องพวกนี้นะครับเราก็เลยจะจัดการ set up กบตัวเนี้ยไปให้ในเซตเลยนะครับและพิเศษมากๆสำหรับเซตนี้นะครับหลังจากที่ใบกบของคุณเริ่มไม่คมแล้วนะครับเรามีแถมนะครับบริการลับคมฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับคุณสามารถส่งใบกบของคุณกลับมาที่ Siam Woodworker ให้เราช่วยลับให้ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับและอนาคตถ้าคุณอยากลับเพิ่มเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายแยกต่างหากนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณน่าจะมีความชำนาญและคุณน่าจะอยากเรียนรู้ในการเริ่มต้นทำพวกนี้ได้เองแล้วนะครับสินค้าเซตนี้คุ้มค่าและมีจำนวนจำกัดนะครับอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับงานคูมิโกะเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับโดยใช้พื้นฐานจากเซตเครื่องมือเซตนี้เลยนะครับแปลว่าคุณซื้อไปแล้วเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่อนาคตคุณจะได้ใช้ต่ออย่างแน่นอนนะครับผมถ้าสนใจเซตเบื้องต้นสำหรับคูมิโกะนะครับยังไงลองดูลิงก์ติดต่อแอดมินได้ทางคอมเมนต์นะครับหรือว่ากดดูลิงก์ในโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมมาเริ่มต้นทำงานคูมิโกะชิ้นแรกไปพร้อมกันนะครับค้นพบพลังคราฟต์ในตัวคุณ